โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่กับเกมการ์ด Free Fire Max ซึ่งวันนี้ทำอะไร วันนี้ที่จะมาดูหนึ่งเกมที่พี่สามารถและมันจะเป็นหนึ่งเกมจะเป็นเกมหนึ่งที่ได้อัดบันทึกไว้แล้ว คือมันทำให้พี่ขึ้น 3,500 แต้ม 3,509 แต้มนะฮะตอนนี้ปัจจุบันเราพี่ปล่อยบอลจะไปสนมันพี่ไม่ค่อยไต่หรอกพี่ชอบไต่นะ อ่ะ นี่ อันนี้เลยนะฮะ พี่จะเอาคูณ2แล้วกันนะ เพื่อความรวดเร็วนะพี่เป็นเดือดลาย ซึ่งเป็นไม่ใช่เพื่อนสุ่มอะเพื่อน เขาเชิญมาเป็นเพื่อนที่อยู่ในเกมเนี่ยไม่ใช่ในชีวิตจริง นะ แล้วก็จะลง พี่เป็นหัวเนาะก็ให้พี่เบอร์2แล้วกัน พี่อยากลงอีกนะชอบตายบ่อย skill ก็ตามนี้เลยนะพี่เอาไป เหมือนเดิมไปเลยพี่ลงตรงนี้ ซึ่ง เกลือไหมตรงนี้ พี่ว่ามันเกลือนะฮะนิดนึง แต่ว่ามันมี VS ติดพิษเนี่ยทุกคนมันก็เลยไม่ค่อยเกลือเดี๋ยวให้ดู นี่ VS แต่ว่าพี่ไม่ได้ใช้ VS นะพี่ใช้ปืนอะไรเดี๋ยวคอยรอคอยดูแล้วกันนะ ซึ่งวันนี้พี่ไม่ได้ชุบเพื่อนเลยอะบอกแล้วว่าเพื่อนตายแบบยากอยู่นะ แต่มีคนนึงที่ล้มเก่งนิดนึงอะ <laughs> ที่จะไม่บอกนะ เพิ่มความเร็วเป็นคูณ4แล้วกันนะผมดูว่าเป็น โปรเลยเดียวนะ ไหนเนี่ย เงาเงาพี่ไม่ต้องสอนให้คนอัดบันทึกเลยใช่ไหม คนน่าจะทำไปกันหมดแล้วมั้ง พี่อาจจะเป็นเด็กที่สามารถขึ้น 3,500 แต้มในคนแรกหรือว่าไม่รู้นะว่าเลยคนที่สองหรือคนแรกอะไรประมาณนี้มั้งเดี๋ยวย้ำว่ามั้งนะ วันนี้พี่จะเอาจริงแต้มนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวขาพี่ไม่เอาอะเพราะว่ามันเป็นสไนอะทุกคนเข้าใจไหม พี่ไม่เจอคู่เอามีคน ตอนเราก็จัดการไปที่เรา ที่เรียบร้อยนะพี่ บอกเลยว่าเพื่อนนี่โคตรโหดนะทั้ง3คนเลย แล้วนี้ อ้าวพี่ได้คานะฮะตกใจหมดพี่ได้คาแล้วพี่ก็กลับมาเอาคาตรงนี้ คาของแต่งคู่เลยทีเดียวซึ่งนั่นแหละฮะพี่เล่นปืนนี้ทั้งเกมเลยทีเดียว เกมนี้นะ ก็โชคดีอะ คือแล้วพี่ก็จำได้ว่ามันอ้าวเพื่อนตาย ขับรถมา เพื่อนเราก็จัดการเรียบร้อยคือพี่จำได้ว่ามันมีคากระสุนคาอยู่ตรงพีคแถวพีคจำได้ไหมนั่นแหละพี่ค่อยไปเอาอะ เพราะวงมันไม่อยู่ตรงนี้อยู่แล้วโอเคนี่คือจังหวะที่พี่จะไปเอาคาของแต่งเอ้ยเป็นกระสุนคากระสุนสไนนั่นแหละ ตรงนี้มันบั๊กนะมันก็เลยไม่มีคนนะ GM ฝากแก้ด้วยนะทุกคนนะเอ้ย GM ฝากแก้ด้วยนะ ขอร้องอะ <laughs> มันทำให้พี่เขาเข้าใจผิดโคตรเยอะพี่ก็บ้าอยู่มันมาก มันอยู่ตรงไหนวะมันจุดคือสีแดงๆอยู่ตรงนี้เนี่ยหมายไปทุกคนมันไม่เห็นนะทุกคน นี่พี่มองกระสุนของกระสุนสไนเพราะจะมีคนเก็บ ไปแล้วพี่ตาสวมนึกว่ามันไม่มีคนแล้วตรงนี้พี่โดนดัก โดนอยู่ข้างหลังอะเดี๋ยวคอยรอคอยเป็นตัวที่ชุบชีวิตเพื่อนนะแล้วโดน ใช่ปะ น่าจะไม่รู้เหมือนกันนะนี่ข้างหลัง ซึ่งพี่ก็เรื่องคาโอ้ยเจ็บแต่เอาจริงนะทุกคนเกมนี้พี่เจอคนเล่น VSS เยอะมากแล้วพี่ไม่ตายอะพี่เจอ บางฉากที่เกือบตาย คือไอ้วอลพี่ก็หมดหลายรอบเลยนะ 2-3 รอบเลยทีเดียวอันนี้เขาไม่สนใจพี่ก็น่ากระสุนหมดไหมไม่หมดนะโคตรเยอะ23 50กว่านัด อันนี้ขับมาขับไปเขาเจอคนนะแต่ว่าเขาไม่ปะทะพี่แต่เขามาปะทะพี่ตอนท้ายเกมแล้วเขาก็ตาย มีคนเดินโดดใหม่ก็ เพื่อนทุเรศนะ <laughs> โอ้ยเพื่อนเอ้ย ตรงนี้พี่จะเข้าวงหน่อยนะแต่ว่ามันจะมีมิจฉามานะโอ้โห แต่พี่เขายิงเขาเจ็บไม่รู้ก่อนอะไรยิงแบบโคตรเบาเลย43นี่ อันนี้ก็ตูมไป100กว่า ต้องฝากของแต่ไม่มีศพเมื่อกี้ไม่มีไอ้วอล แล้วพี่เพิ่งรู้ว่าไอ้คนนี้มันเล่น VS ติดพิษ เกือบตาย เจอหลายคนมาก10 กว่าคนนะทุกคนคิดดูดิ นะโอ้โหเจ็บเจ็บ พี่น้ำมันอยู่ตรงนี้เห็นไหมไอ้จำไอ้ตัวเนี้ยแหละจำได้ไหมทุกคนตอนที่บอกว่ามันจะปะทะกับพี่ท้ายเกมนั่นแหละ ซึ่งไอ้คนนั้นที่พี่เห็นน่ะมันตายหมวก มัน ไม่เข้าวงอะ 17อะไรอย่างงี้มันก็บวกอะ ยิงไปเอาเพื่อนเราก็คิวไปอีก อันนี้เขาเล่นคาของแต่งคู่เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าเพื่อนเราจัดการแล้วเรียบร้อย เข้าวงก่อนนะเพราะว่าวงไม่บีบนะ อันนี้พี่ดัก แต่มันมีคนนะแต่มันไม่มีคนนะอันนี้ดัก แต่จุดที่ของพี่มันไม่ค่อยเกาะกระสุนนะโอเค เอากระสุนจำกระสุนก็เดี๋ยวจนกระสุน นี่แล้วก็ตาย ตายแล้วเมื่อกี้ที่เขาติด ยิงเขาไม่ได้หรอก แต่ว่าหัวก็เข้าทางนั้นแหละคนที่เกาะที่หมวกสองเกาะสอง ตรงนี้ก็ ต้องตายไปนะ หัวก็แบบโหดเกินอ่ะพี่จะโดนขอดลง ตาย แต่อีกตัวก็โดน แล้วก็จบเรียบร้อย เป็นเกมที่พี่ดีใจและคุ้มค่าที่สุดในการและเป็นกลุ่มการที่คุ้มค่าที่สุดที่พี่เพิ่งเล่นเลยทีเดียว เพราะมันสามารถทำให้ขึ้นมีขึ้น 3,500 แต้มได้ และคือซีซั่นใหม่มันขึ้น rank แดง rank master rank อะไรเนี่ยง่ายกว่าเดิม10เท่าอะ มัน ทุกคนอยากดูซีซั่นก่อนไหม ซีซั่นก่อนพี่ไม่เคยถึง 3,400 เลย พี่ได้แค่ 3,300 แล้วก็ตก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 เพราะว่ามันตึงและ rank มันทำมันขึ้นยาก แต่ทำไมซีซั่นนี้ขึ้นง่ายมากอ่ะ นี่พี่สามารถขึ้น 3,500 ด้วยเพราะคนมันเร็วปะ ก็แบบโอ้โห เกินไปนะคน Booyah ทั้งหมด22ใช่เหรอพี่ Booyah ทั้งหมด3 อันพี่ของเราดูดิเรื่อง600นะที่โคตรน้อย อัตราเฉลี่ยอยู่ที่2.08ประมาณนี้แล้วสุด 3,509 Booyah 200 Booyah 22สูงสุด heroic สังหารรวม638สังหารด้วยการยิงหัว 36.52% นะสังหารเฉลี่ยต่อแม็ก 1.94 damage เฉลี่ยต่อแม็ก 918 สังหารสูงสุดใน1แม็ก 21 สังหาร damage สูงสุดใน1แม็ก 5,478 จำนวนในการชุบชีวิตจ่ายชีวิตช่วยจ่ายชีวิต43พี่ไม่รู้ว่าชุบตัวเราเองหรือว่าชุบเพื่อนนะพี่ไม่รู้นะเป็นทางเฉลี่ย 3,759 กิโลเมตรพี่คนนี้ที่เดินโคตรไกลอ่ะบอกเป็นคนเยอะหรือเปล่าไม่รู้นะ เวลาอยู่รอด9นาที50นาที9นาที50วิ อัตราติดท็อป 50% 38.91 อันนี้โคตรเลขโคตรสวยเลย699อัตราติดท็อป 10% 6ถ้าพี่ได้อีกครั้งหนึ่งมันจะเป็น70 7จุดกว่า อันนี้ 6.99 เนี่ยประมาณนี้ จำนวนแม็กทั้งหมด329ตา โอ้โห เรียกว่า เป็นการที่พี่ ดีใจเลยนะทุกคนก็ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ติดตาม120กว่าคนด้วยนะก็ ที่ก็ปิดคลิปนี้ทุกคน บ๊ายบายครับพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็วันนี้แค่นี้แล้วกันบ๊ายบาย